Me one more time. Whoa, whoa, whoa.
สงสัยมังกรทองปีนี้จะพ่นไฟแรงไปหน่อยนะคะ บรรดาดาราสาวๆ ตั้งแต่นางเอกตัวท็อปจนถึงดาราตัวรอง จึงพร้อมใจกันเปิดหน้าเว้าหลังโชว์สัดส่วน จนกลายเป็นค่านิยมและแฟชั่นยอดฮิตแห่งปีไปเรียบร้อยค่ะ และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี แฟชั่นชุดโชว์หน้าอกหน้าใจก็ยังเป็นตัวเลือกแรกๆของสาวๆ ยิ่งเผยทรวดทรงความเซ็กซี่มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียกแสงแฟลชได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่มาแรงได้ใจก็คือกางเกงรัดรูป Disco Pants ค่ะ ที่มีดีตรงรัดติ้วมันเลื่อม อวดความฟิตซะจนฮิตในหมู่ดาราสาวๆ ส่วนใครใส่แล้วเกิดใครใส่แล้วดับ ดูกันเองค่ะ อย่างลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยามที่ปลุกกระแสนุ่งสั้นโชว์ต้นขา ให้หนุ่มๆได้ใจละลาย ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีคอนเสิร์ต กลางงานอีเวนต์ งานฟรีงานจ้างใบเตยไม่หวั่นจัดเต็มตลอดทำเอาแฟชั่นกางเกงขาสั้นระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ